นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัดเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัตเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม ชะยะังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลังปัจจะมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัตเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม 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 ชะยะมังคะลังปัจจะมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัดเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม ชะยะังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัดเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม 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 ชะยะมังคะลังปัจจะมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม ชะยะังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลังปัจจะมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัดเชนะโหตุเม ชะยะังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลังปัจจะมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม ชะยะังคะลังปัจจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปะวัตตะติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลัง